วางมือลงบนหน้าผาก ใช้นิ้วกลางและนิ้วนางนวดวนเบาๆ เลื่อนมาที่หางตาก็เหมือนกัน แล้วก็เลื่อนกลับขึ้นไปที่ขมับอีก จากนั้นก็นวด นวด นวดนวดฮะ
น้องมดทำอะไรจ๊ะ พูดไทยไม่ชัดเหรอ มาฝึกกับ YouTube ป่ะเนี่ย
นี่พี่ตามมันไม่ใช่อย่างนั้น คือช่วงนี้น้องค่อนข้างเครียดนะพี่ น้องจิตตกมากเลยอะ
อืม อืม
น้องอะเชียร์นักวอลเลย์บอลสาวตบเนี่ยของไทยเราเนี่ยนะพี่เชียร์มาตั้งนานอยู่ดีๆทีมโปรดน้องแพ้น้องก็เลยค่อนข้างเครียด
อืม ก็โถ
ต้องมานวดกล้ามเนื้อหน้าป้องกันตีนกาซะหน่อย
นี่พี่ฟังมดนะ พี่ก็เมื่อยนิ้วแล้ว ได้ผลจริงเหรอ
อ้าวได้ดิพี่ตามนี่คนสอนนะหน้าตาเนี่ยแบบเป๊ะมากเลยนะพี่จะบอกให้เขายืนยันด้วยตัวเองเลย
อืม อืม
น้องก็เลยคิดว่าเหมือนพวกเพาะกล้ามอะพี่นี่นี่เห็นไหมฝึกบ่อยๆเนี่ยกล้ามมันก็ขึ้น
งั้นเชียว
เรานวดบ่อยๆหน้ามันก็ตึง
นี่ประเภทสวยล่ำบึกอย่างนี้นี่นะ จิโกเห็นเขาวิ่งเพ่นแล้ว เอาเข้าจริงพี่ว่าพวกนั้นเขาแอบใช้ครีมสูตรพิเศษอะไรเปล่ามด
ไม่รู้ล่ะพี่นี่เขาหน้าตาดีหน้าตาสวยขนาดนี้มาหลอกยังไงหนูก็เชื่อไว้ก่อนแหละ
อืม อืม เอ้ย น่าสงสาร เอางี้แล้วกัน เดี๋ยววันนี้พี่ตั้มเชิญคุณหมอดิวนะ มาพูดเรื่องริ้วรอยดีกว่า มดจะได้รู้เยอะๆสักที
โอ้โหดีค่ะพี่เราจะเริ่มเลยไหม
อืม ได้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ก่อนอื่นนะ ต้องไปชมสกู๊ปครับ ทีมงานเขาเตรียมมาไว้เรื่องริ้วรือยมาฟังกันก่อนว่าริ้วรอยคืออะไร
อ ม ไปชมเลยค่ะ
ไปชมกันเลยครับ
ปกติผิวหน้าของคนเราจะเต่งตึงสวยงามอยู่ได้ เพราะคอลลาเจนที่อยู่ใต้ชั้นผิวค่ะ แต่เมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายผลิตคอลลาเจนได้น้อยลง หรือความสมบูรณ์ของคอลลาเจนเสื่อมลง ริ้วรอยจึงเกิดขึ้น เริ่มจากริ้วรอยเล็กๆ บางๆ จนแทบมองไม่เห็นหรือมองข้ามไป มารู้ตัวอีกทีก็เป็นริ้วรอยลึกเสียแล้ว ซึ่งในแต่ละคนแต่ละเชื้อชาติล้วนมีต้นทุนคอลลาเจนที่แตกต่างกันค่ะ คนเอเชียอย่างเรา คอลลาเจนอาจไม่แข็งแรงเท่าคนผิวดำ แต่ก็ดีกว่าฝรั่งผิวขาว เปรียบเทียบคนไทยกับฝรั่งที่อายุเท่ากัน จะเห็นว่าคนไทยสาวใสและดูดีกว่ามากเลยล่ะค่ะ